テンカウントのゴングが鳴らない限りリングに立ち続ける。それが
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
ボクサー魂というものだ。
วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจากที่เห็นตรงหน้าปกตรงนี้เลยนะครับ ตัวที่ผมจะมาทำการรีวิวตรงนี้นะครับ นั่นก็คือซาซางาวะ เรียวเฮนั่นเองนะครับ เป็นตัว SR นะครับที่ค่อนข้างที่จะ
テンカウントのゴングが鳴らない限り
ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ
リングに立ち続ける。
ก็แต่หลายๆคนนั้นก็มองข้ามแล้วคิดว่า
それがテンカウントのゴングが鳴らない限り
เป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
リングに立ち続ける。それが
ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
ボクサー魂というものだ。
ความเก่งของเจ้าตัวเรียวเฮนี่จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลย ก็อันแรกนะครับนี่ก็ skill นะครับ maximum combination นะครับ ก็สร้างความเสียหายธรรมดานะครับ แล้วก็อันที่สองครับ สอยพลังอาทิตย์อะไรเนี่ยครับ ก็ตีไปครับความเสียหายก็ปกตินะครับ อันนี้ครับระเบิดสุดขั้ว อันนี้จะทำให้ลมนะครับ ก็คือจะทำให้สตันศัตรูได้ ซึ่งผมว่าเป็นอันที่ดีนะครับ แล้วก็สาดแสงเบิกอรุณครับ อันนี้นะครับก็ทำให้ฟื้นฟู เอช พี นะครับของทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของเรียวเฮอันนี้ครับ แล้วก็ของแต่ละอย่างก็หาไม่ยากนะครับ ก็จากที่ดูมานะเรียวเฮก็ในเกมเป็นตัวที่เป็นธาตุอรุณตัวเดียวเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูซิเลียยังไม่เข้านะครับ แล้วก็เรียวเฮอนาคตยังไม่เข้าก็แสดงว่าตัวนี้ก็เป็นตัวระดับ SR ก็คือเป็นตัวเดียวในเกมเลยนะครับที่เป็นตัวธาตุอรุณ ดังนั้นกล่องของธาตุอรุณอันนี้นะครับ ก็เอามาใส่ให้ตัวนี้ตัวเดียวเลยก็ได้นะครับ ก็ถือเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับแหวนพวกของอรุณอะไรพวกนี้ก็หาค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยครับ ไปดู skill ของเรียวเฮนะครับ ในโหมดสำรวจกัน ปุ๊บผมก็จะเข้าด่านนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นด่านหลังๆด่านแรกๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่าจะได้นะครับ จะได้มีสิทธิ์ผ่านไม่ง่ายนะครับ ไม่ไม่ยากนะครับ ก็ผมเอาเรียวเฮลงเลยแล้วกันนะ แทนตัวของโกคุเดระนะครับ
よし、ボクシングで勝負しようではないか。
พลัง ห้าพันกว่านะ น่าเกลียดมากเลย ก็เข้าไปดูกันนะครับว่าตัวของเจ้าซาซังาวะนะครับ เรียวเฮจะเป็นยังไง ก็อันนี้ผมคิดว่านะ สามารถใส่เป็นเซตเอของหวานนะ เพราะว่าเป็นดูดเลือดนะครับ ก็ดูดได้เพราะตัวนี้ค่อนข้างเรียกได้ว่าเป็นตัวแท้งนะครับของเกมของทีมได้ ก็ถือว่าเป็นแท้งดังนั้นผมก็ค่อนข้างคิดว่าน่าจะเหมาะมากกว่านะครับ กับการที่จะทำเป็นดูดเลือดนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้ก็คือ skill ธรรมดานะครับ ปุ๊บตีไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ปุ๊บไถไปครับ แล้วก็สาดขึ้นประมาณนี้นะครับ ปุ๊บสาดลงมาแล้วก็ skill ulti ครับทำให้นะครับ ล้มก็คือเราจะ combo ได้นะครับ เหมาะกับ พี วี พี ค่อนข้างมากนะครับ ก็ที่ผมเพิ่งมารีวิวตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ตัวของเจ้าอาวุธกล่องนะครับ กากังริวมาแล้วก็เอาออกมาเลยครับ ปุ๊บ นี่ครับ ก็จะช่วยยิงอะไรพวกนี้ได้นะครับ ปุ๊บปุ๊บตีไปต่อเลยครับ ปับปับปับ อันนี้ damage ไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าจะคล้ายๆแรมโบ้ครับ ก็คือสามารถ combo ได้ไปดูครับสาดแสงเบิกอรุณกันครับ ปุ๊บนี่ครับปุ๊บดูดแล้วก็พ่นออกไปอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ พันกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็นะครับ เราจะทำ combo ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าความแรงอะไรก็จะแทบไม่มีเลยนะครับ จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ปุ๊บ เอากางริวออกมาครับ ปุ๊บ ฟึบฟึบฟึบ อันนี้ผมไม่ได้ทำของให้เร็วเฮเยอะมากนะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์ตายได้นะครับ อาจจะไม่ค่อยแทงเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาเบล เอาเบลมาลงก่อนนะครับ จิ้มไป ปุ๊บ ระเบิดไฟบี ปุ๊บ เอาเบลมาลงแล้ว แรงขึ้นเยอะเลยนะฮะ ปุ๊บ จบแล้วครับ ก็จากที่ดูเมื่อกี้นะครับ ของเรียวเฮนะ ไม่ใช่ของเบล ก็คือ ตัวของเรียวเฮนะครับ สามารถทำ combo ได้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้ศัตรูลอยได้นานนะครับ ก็จะเป็นข้อดีหลักๆของซาซางาวะเรียวเฮนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปลงในศึกชัยชนะนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนเอาไปลงนะครับ ก็ ก็ต้องไปปั้นสักนิดนึงก่อนนะครับ ให้มีเลเวล มีของ มีอะไรสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับ ก็
京子は俺の
มาตรงนี้เลยครับการ์ดเสริม
宇宙唯一無二のかけがえのない妹だ。
การ์ดผมก็ใส่ให้เป็นนี่ครับ ดูดเลือด แล้วก็ใส่สี่แผ่นได้โล่ป้องกันนะครับ ก็จะใส่ไปเลย ออฟ เอช พี นะครับ ค่อนข้างดีสำหรับตัวเรียวเฮนะฮะ ป้องกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นออฟบังคับนะครับ ดังนั้นก็ไม่เป็นไร อันนี้นะครับ ก็เพิ่ม เอช พี อีกหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ ใส่ไปเลยครับ เอช พี ป้องกัน ป้องกันไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็ต้องใส่ไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีอย่างอื่นนะ อันนี้โจมตีครับ โจมตีขีนะครับ เอาโจมตีละกัน ประมาณนี้ครับ
京子は俺の
พลังก็เจ็ดพันกว่า
宇宙唯一無二のかけがえのない妹だ。
ก็ อัพให้สักสองให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ก็พอ
今からリングの上に立つ俺の名は、
เอานิดเดียวพอนะครับ กลางริวไม่ตีบวกนะครับ
京子は俺の
ส่วนแหวน
宇宙唯一無二のかけがえのない妹だ。
เอานิดหนึ่งแล้วกัน ปุ๊บ สอง แค่นี้พอครับ
京子。
ก็ พลังยังดูไม่ได้เยอะนะ แต่ว่า เราทีมเราจะมีเบลกับตัวของเออเจ้า เบลกับซึนะช่วยนะครับ ก็แรงผมนะครับโดนรีล่วงมาอยู่ตรงมือใหม่เลยนะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ เดิมนี่ผมอยู่แรงเออขั้นสูงมากกว่าแรงเชี่ยวชาญนะครับ เท่าที่จำได้นะ ก็อยู่แรงตรงเชี่ยวชาญก็ ตกมาเยอะเลย เนี่ยครับ ถ้าแรงเริ่มต้นแรกๆนะครับ จะเจอเรียวเฮค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คนนี้เขาก็มีเรียวเฮนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็คนนี้ก็ สี่ดาวนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ บางคนเวลาเปิดกาชาได้เรียวเฮก็จะแบบไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่า ก็สำหรับผมถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอออาวุธกล่องนะฮะ กากังริวก็หาง่ายด้วย เอามาลงเลยครับ Maximum Combination ครับ แล้วก็ปุ๊บ ไปทำให้เบลร่วงนะครับ อ้าวตาย ก็อย่างนี้คือแน่ๆนะครับ ปรับออกก่อน โดนเบลคอมโบเมื่อกี้คือ เจ็บเจ็บจุกๆเลยนะครับ ปุ๊บสาดไปแล้วก็นี่ไปต่อ เรียกกากังริวออกมาเลยฮะ ปุ๊บ อ้าวแตกเวน ปุ๊บ maximum combination เน็ตผมแหลกนะครับตอนนี้ ปุ๊บ อ่าโอเค ปกติแล้ว ค่าบล็อกเขาสูงกว่านะครับ ดังนั้นเวลาเวลากระโดดชนกันผมจะเด้งออก แต่ว่าเขาจะไม่เด้งนะครับ ประมาณนี้ ก็ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอย่างเมื่อกี้โดนเบลเข้าไปถ้าเป็น ตัวอื่นที่ปั้นประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ตัวนี้ยังพอจะยืนได้อยู่นะเรียวเฮ ก็ กอบกู้สถานการณ์ก่อนแล้วกันเอาเบลของผมมาลงก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ทำ damage ไปครับ ulti มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้เรียวเฮได้ลอง ulti ให้ทุกคนดูกันในโหมดนี้นะครับ ก็ถ้าเอาเบลมาลงเขาก็คงจะสู้ผมไม่ได้แหละ ปึ๊บเรียวเฮมาครับสาดแสงเบิกอรุณไปก่อน ปึ๊บแล้วก็นี่ครับ ก็สาดแสงเบิกอรุณไปเปรี้ยง นี่ครับก็เป็นตัวตีใกล้นะครับ ตี ใกล้มากๆเลย เหมือนเขาออกหรือเปล่าเนี่ยครับ ไม่ออกนะ ผมโดนอีกแล้ว ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ นึกว่าจะออกเนี่ยครับ กากังริวออกมาปุ๊บเรียวเฮผมเมื่อกี้เลือดเหลือเกือบครึ่งนะครับ น้อยมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ฟื้นฟูมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากที่ เราอันติไปทีนึงนะครับ ก็ ฮิวขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ปุ๊บสาดหลังเบลเซกอร์ไปครับ ปุ๊บ โอ้โห โดนมารัวๆครับ อันติมาเมื่อไหร่เราเจอกัน ปุ๊บดึงครับ โดดเข้าไปใส่ไบบีไปต่อ ปุ๊บ เน็ตผมไปแล้วนะเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ นี่ครับก็เดี๋ยวลองดู อันนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะ เบลผมนะครับ ปล่อยเขาตีไปก่อน ปึ๊บ นะครับ แล้วเอาเรียวเฮมาลงสิบอันติครับ ปึ๊บ นะครับ ฟึบ ปัง นี่ครับ ฮิวเลือดตัวเองขึ้นมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็จะทำให้ ทำให้เลือดอยู่ยืนได้นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรียวเฮผมเอาเซนะมาลงแล้วนะครับ
戦う気はない。ストリーム
ปึ๊บ ก็สำหรับรีวิวเรียวเฮนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ゼロ地点突破。お前の弱点エディション。
สำหรับใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
デバイス
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
起動。戦う気はないのか。